สวัสดีครับพวกผมเช่นเคยนะฮะตัวตึงบอลเต็งนะครับผมและก็สำหรับโปรแกรมวิเคราะห์แนวทางฟุตบอลนะครับคือวันอังคารที่ สิบสาม มกราคม ปี สองห้าหกเก้า นะฮะแล้วก็สำหรับค่ำคืนวันนี้ผมหยิบมาฝากกันถึง หก คู่เลยนะครับแล้วก็สำหรับที่ผมหยิบมาฝากเราก็จะไปในศึกของคาราบาวครับนะครับบุนเดสลีกาเยอรมันแล้วก็โกปาเดลสเปนซึ่งคู่แรกที่ผมหยิบมาฝากก็จะเป็นหน้านิวคาสเซิลเปิดบ้านจากหน้าแมนซิตี้คู่ที่สองสตุ๊ตการ์ตนะครับผมเจอกับแฟรงก์เฟิร์ตคู่ที่สามดอร์ทมุนด์เจอกับเวเดอร์เบเมนและคู่ที่สี่ฮัมบูร์กนะฮะเปิดบ้านกับเลเวอร์คูเซ่นคู่ที่ห้าราโคคุนย่าเปิดบ้านกับแอตมาดริดและคู่ที่หกคู่สุดท้ายนะครับเลโอเนซ่าเปิดบ้านจากทางหน้าของบิลเบาและก็สำหรับกิจกรรมทายสกอร์ของเราในค่ำคืนนี้ก็จะมีเพียงแค่หนึ่งคู่เองนะครับโดยจะเป็นหน้าคู่แรกเช่นเคยสามารถพิมพ์ตอบที่ไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะฮะว่าคู่นี้สกอร์จบเพียงเท่าไหร่นะครับแล้วก็อย่าลืมแคปหลักฐานส่งมาที่ห้องอาหารของเราก่อนเวลาบอลเตะหนึ่งชั่วโมงหรือว่าเวลาตีสองตรง แล้วก็สามารถส่งหลักฐานมาได้ลิงก์ใน description หรือว่าจะเป็นลิงก์ใต้คอมเมนต์ก็ได้นะครับผมจะแปะลิงก์ที่ไว้ให้ทั้งสองที่เรียบร้อยหมดแล้วนะฮะแล้วก็สำหรับท่านใดที่ยังสงสัยอะไรยังไงเกี่ยวกับกติกาก็สามารถทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้เหมือนเคยเลยนะครับที่ห้องอาหารของเราเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและก็ก่อนจะไปเริ่มพวกเขากันเหมือนเช่นเคยนะครับฝากท่านช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้ผมในการทำงานนะฮะ และถ้าหากว่าเราพร้อมกันแล้วเราก็ไปดูเลยครับ เรามาเริ่มที่คู่แรกในศึกของคาราบาวครับโดยเป็นรอบชิงชนะเลิศนะครับแล้วก็จะเปิดหน้านิวคาสเซิลยูไนเต็ดเปิดบ้านจากหน้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ในเวลาตีสามตรงแฮนดิแคปแรกก็จะเปิดให้ทางฝั่งของแมนซิตี้นะครับผมต่อที่ปปาตากลมนะครับแล้วก็ราคาสองไหลขึ้นไปหนึ่งกิกหรือครึ่งเมตรส่วนกำแพงสูงต่ำมีสองเมตรเจ็ดสิบห้าถึงสามเมตรนะครับ โดยทางฝั่งของเจ้าบ้านนิวคาสเซิลนะฮะนัดล่าสุดวันนี้ก็เพิ่งเปิดบ้านยันเสมอกับบอร์นมัธไปนะครับที่ สองสอง แต่ว่าเขาก็สามารถดวลจุดโทษชนะไปได้นะครับผมที่ เจ็ด ประตูต่อหกนะฮะแต่ว่าเขาก็ยังคงครองผลงานในบ้านที่ยังยอดเยี่ยมเหมือนเช่นเคยเลยนะครับซึ่ง สิบสอง นัดล่าสุดที่เล่นในบ้านพวกเขาไม่แพ้กันเลยนะครับผมชนะไปกันถึงเก้าครั้งยันเสมอไปอีกสามครั้งแถมวันนี้พวกเขาต้องเปิดบ้านจากหน้าแมนซิตี้ที่ผลงานสิบนัดล่าสุดวันนี้ไม่แพ้กันอีกด้วยนะครับผมชนะไปกันถึงเจ็ดครั้งยันเสมอไปอีกสามครั้งและแถมมาฝั่งของแมนซิตี้นัดล่าสุดวันนี้ก็เพิ่งเปิดบ้านลูกคมเอ็กเซเตอร์ซิตี้ไปนะครับผมไปได้ที่สิบประตูต่อหนึ่งเลยนะครับ แต่ว่าวันนี้ทางฝั่งของแมนซิตี้พวกเขาต้องมาเจอกับทีมที่มาตรฐานถือว่าไม่หนีห่างกันมากเท่าไหร่เลยครับแถมไม่โดยเฮดนัดล่าสุดคู่นี้พบกันมานะฮะก็จะเป็นทางฝั่งนิวคาสเซิลนะครับที่สามารถเปิดบ้านรูปคมมาได้ที่สองประตูต่อหนึ่ง ถ้าดูจากฟอร์มของทั้งคู่นะครับผมรู้สึกว่าทางฝั่งนิวคาสเซิลนัดนี้พวกเขาก็น่าจะไม่แพ้ง่ายอย่างแน่นอนนะครับถึงแม้ว่าทางฝั่งแมนซิตี้จะเพิ่งรูปคมมาได้ที่สิบประตูต่อหนึ่งเลยก็ตามนะฮะซึ่งส่วนตัวผมเชื่อนะครับว่าทางฝั่งนิวคาสเซิลนัดนี้ก็น่าจะไม่แพ้คาบ้านอีกแน่นอนนะครับผมสำหรับคู่นี้ผมขอรองไปด้านนิวคาสเซิลไปที่ ครึ่งเมตรนะครับ เราไปต่อในคู่ที่สองของเรานะครับก็จะไปศึกของบุนเดสลีกาเยอรมันโดยจะเปิดหน้าสตุ๊ตการ์ดนะฮะเปิดบ้านจับไฮทันแฟรงก์เฟิร์ตในเวลาเที่ยงคืนครึ่งแฮนดิแคปแรกก็จะเปิดให้ทางฝั่งสตุ๊ตการ์ดนะครับผมต่อที่จุดเจ็ดห้านะครับแล้วก็ราคาสองไหลลงมาอีกหนึ่งกิกอยู่ที่ครึ่งเมตรส่วนกำแพงสูงต่ำนะฮะอยู่ที่สองเมตรเจ็ดสิบห้าถึงสามเมตรนะครับสำหรับคู่นี้นะผมเชื่อนะฮะว่าทางฝั่งเจ้าบ้านสตุ๊ตการ์ดนะครับผมพวกเขาน่าโชว์ฟอร์มโหดเหมือนนัดที่แล้วได้อีกครั้งนะครับผมที่สามารถบุกไปตบเรเวอร์คูเซ่นมานะครับที่สี่ประตูต่อหนึ่งก็ทางฝั่งแฟรงก์เฟิร์ตเองนะก็เพิ่งเปิดบ้านยันเสมอกับทางด้านดอร์ทมุนด์ไปอีกด้วยนะครับผมที่สามประตูต่อสามนะครับและบวกกับว่าผลงานสามารถล่าสุดวันนี้พวกเขาไม่แพ้อีกด้วยนะฮะแต่ว่าสิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือผลงานนอกบ้านของพวกเขาเลยนะครับผมโดยเฉพาะซีซั่นนี้นะครับผมพวกเขาแทบจะไม่ค่อยมีจุดเด่นอะไรให้น่าสนใจเลยนะครับและถ้าเรามาดูทางฝั่งของเจ้าบ้านสตุ๊ตการ์ดนะครับพวกเขาก็ไม่แพ้ใครมาถึงห้านัดติดเลยนะครับและบวกกับว่าผลงานในบ้านของพวกเขาที่แพ้นัดล่าสุดวันนี้แพ้เพียงแค่หนึ่งครั้งเสมอไปอีกหนึ่งแล้วก็ชนะไปอีกหกครั้งเลยนะครับผมสำหรับคู่นี้นะผมก็ตอบมาทางด้านของสตุ๊ตการ์ดนะครับไปที่ครึ่งเมตรนะครับ เราไปกันต่อในคู่ที่สามของเราเลยนะครับก็จะเป็นหน้าของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะฮะเปิดบ้านจากหน้าเวเดอร์เบเมนในเวลาตีสองครึ่งอันนี้แคปแรกก็จะเปิดให้ทางฝั่งดอร์ทมุนด์ต่อที่หนึ่งเมตรครึ่งส่วนราคาสองไหลลงมาอีกหนึ่งกิกอยู่ที่หนึ่งเมตรยี่สิบห้านะครับแล้วก็กำแพงสูงต่ำที่สามเมตรยี่สิบห้าถึงสามเมตรครึ่งส่วนทางฝั่งของเจ้าบ้านดอร์ทมุนด์นะฮะพวกเขาไม่แพ้กันมาถึงห้านัดติดเลยนะครับแต่ว่าพวกเขายันเสมอกันถึงสามครั้งแล้วก็ชนะไปอีกสองครั้งแถมนัดล่าสุดก็ทำได้เพียงแค่บุกไปยันเสมอกับแฟรงก์เฟิร์ตมานะครับที่สามต่อสามซึ่งวันนี้พวกเขาได้กลับมาเล่นในบ้านนะครับผมก็ต้องบอกตามตรงนะครับว่าผลงานในบ้านพวกเขาก็ค่อนข้างที่จะดุดันเหมือนกันอยู่นะครับสิบนัดล่าสุดที่ได้ในบ้านชนะไปกันถึงหกครั้งเสมอสามแพ้ไปอีกหนึ่งครั้งและซึ่งวันนี้พวกเขาต้องมาเปิดบ้านจากทางด้านเวเดอร์เบเมนนะที่ยังหาฟอร์มเก่งไม่เจอเลยนะครับซึ่งทางฝั่งเบเมนพวกเขาหาชัยชนะไม่เจอถึงหกนัดติดแล้วนะฮะแต่ว่าสองนัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถยันเสมอสองครั้งรวดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการบุกไปยันเสมอกับเอาส์บวกที่ศูนย์ศูนย์แล้วก็นัดล่าสุดคือการที่สามารถบุกไปยันเสมอกับซังเปาลีมานะฮะที่ศูนย์ศูนย์ถ้าดูจากทรงแล้วนะครับผมก็มองว่าทางฝั่งเจ้าบ้านดอร์ทมุนด์นัดนี้นะฮะพวกเขาน่าจะเอาคืนไปอย่างแน่นอนเลยนะครับแล้วก็สำหรับคู่นี้นะครับผมต่อดอร์ทมุนด์ไปที่หนึ่งเมตรยี่สิบห้า เราไปต่อในคู่ที่สี่ของเรานะครับผมก็จะเป็นหน้าฮัมบูร์กนะครับเปิดบ้านฉับไบเออร์เรเวอร์คูเซนในเวลาตีสองครึ่งนะฮะ แฮนดิแคปแรกก็จะเปิดให้ทางฝั่งของเรเวอร์คูเซนนะครับผมต่อที่ครึ่งเมตรส่วนราคาสองไหลลงมาอีกหนึ่งกิ๊กอยู่ที่ปอปาดนะครับและก็กระแพงสูงต่ำที่สองเมตรเจ็ดสิบห้าถึงสามเมตรโดยในฝั่งของเจ้าบ้านฮัมบูร์กนะครับพวกเขาก็ยังหาฟอร์มเก่งไม่เจอเหมือนเช่นเคยเลยครับโดยที่ผลงานหกนัดล่าสุดจากทุกรายการวันนี้ชนะเพียงแค่สองครั้งเสมอไปอีกสองแล้วก็แพ้ไปอีกสองครั้งเลยนะครับผม ซึ่งนัดล่าสุดก็เพิ่งบุกแพ้กับไฟส์บวกมานะฮะที่สองประตูต่อหนึ่งนะครับถ้าเรามาดูผลงานในบ้านของพวกเขานะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างที่จะดูถูกดูแคลนกันไม่ได้เลยนะครับโดยที่ผลงานของนัดล่าสุดที่ได้ในบ้านพวกเขายันเสมอกันถึงสามครั้งแล้วก็ชนะไปอีกสามครั้งส่วนทางฝั่งของเรเวอร์คูเซ่นนะฮะนัดล่าสุดวันนี้ก็เพิ่งโดนหน้าของสตุ๊ตการ์ทลูบคมมาที่สี่ประตูต่อหนึ่งเลยครับก็ทำผมผิดหวังอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าเรามาดูผลการนอกบ้านของพวกเขาแล้วก็ถือว่าค่อนข้างที่จะตึงมือไปอย่างมากเลยนะครับซึ่งหกนัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้านชนะไปกันถึงห้าครั้งแล้วก็แพ้ไปอีกเพียงแค่หนึ่งครั้งซึ่งนัดที่แพ้นะครับคือการที่บุกไปแพ้กับเอาส์บวกมานะฮะที่ สองศูนย์ และบวกกับว่านัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้านคือการที่สามารถบุกไปเอาชนะไรซิกมานะครับที่สามประตูต่อหนึ่งแถมหนึ่งในนั้นคือการที่สามารถบุกไปรูปคมแมนซิตี้มาอีกด้วยนะครับผมที่ สองศูนย์แต่ตามส่วนตัวที่ผมเชื่อนะครับผมทางฝั่งของเรเวอร์คูเซ่นสำหรับนัดนี้ที่เขาต้องออกไปเจอคู่แข่งที่ประรองกว่าแบบนี้นะครับผมก็มองว่าพวกเขาน่าจะบุกไปเบียดชนะมาได้นะครับผมสำหรับคู่นี้นะผมขอวัดใจนะครับต่อเรเวอร์คูเซ่นไปนะฮะที่ปปาตะกม เรามาต่อคู่ที่ห้าเลยนะครับสำหรับคู่นี้ก็จะไปศึกของโกปาเดเลสเปนนะฮะแล้วก็จะไปทางหน้าของเดปอร์ติโบราโคคุนยาเปิดบ้านจากทางหน้าของแอตเลติโกมาดริดในเวลาตีสามตรงนะครับแฮนดิแคปแรกก็จะเปิดให้ทางฝั่งของแอตมาดริดต่อที่หนึ่งเมตรยี่สิบห้าส่วนราคาสองไหลขึ้นไปหนึ่งกิกอยู่ที่หนึ่งเมตรครึ่งแล้วก็กระแพงสูงต่ำที่สองเมตรเจ็ดสิบห้าถึงสามเมตรนะครับ ทางฝั่งของเจ้าบ้านลาโคคุนยานะฮะพวกเขาเป็นทีมจากดิวิชั่นสองนะครับส่วนฟอร์มปัจจุบันของพวกเขาก็ต้องบอกตามตรงนะครับว่าไม่ได้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยนะฮะซึ่งผลงานของนัดล่าสุดจากทุกรายการวันนี้ชนะเพียงแค่หนึ่งครั้งเสมอไปอีกสองและก็แพ้ไปอีกสามครั้งเลยนะครับผมส่วนฟอร์มในบ้านของพวกเขาเองนะฮะที่สองนัดล่าสุดวันนี้ก็ยังไม่แพ้กันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการเปิดบ้านชนะมาโยกาไปนะครับผมที่ หนึ่งศูนย์ แล้วก็เปิดบ้านยันเสมอกับคาดิสไปอีก สองสอง แล้วก็ทางฝั่งแอตมาดริดนะครับผมผลงานช่วงหลังวันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะ drop ลงไปอยู่เหมือนกันนะครับซึ่งผลงานสองนัดล่าสุดวันนี้เสมอเพียงแค่หนึ่งครั้งแล้วก็แพ้ไปอีกหนึ่งครั้งโดยจะมีบุกไปยันเสมอกับทางด้านของเรอัลโซเซดาดไปครับที่ หนึ่งหนึ่ง และนัดล่าสุดก็เพิ่งแพ้เรอัลมาดริดไปอีกด้วยนะครับผมที่สองประตูต่อหนึ่งนะครับแล้วก็สำหรับคู่นี้นะก็จะเป็นการเจอกันในบอลถ้วยนะครับซึ่งผมเชื่อว่าทางฝั่งแอตมาดริดน่าจะมีการ rotation ค่อนข้างที่จะสูงไปอย่างมากเลยนะฮะแล้วบวกกับฟอร์มของพวกเขาเองนะครับผมซึ่งผมเชื่อนะว่าทางฝั่งแอตมาดริดนัดนี้ชนะไปได้แน่นอนนะครับแต่ผมก็มองว่าน่าจะเป็นการเบียดชนะไปนะครับผมสำหรับคู่นี้นะครับผมขอรองใบหน้าของราโคคนย่านะครับไปที่หนึ่งเมตรครึ่ง เรามาต่อคู่สุดท้ายในคู่ที่หกของเรานะครับผมก็จะเป็นทางด้านของคูทูลาเลโอเนซ่านะฮะเปิดบ้านกับแอตเลติกบิลเบานะครับผมในเวลาตีสามตรงในแคปแรกก็จะเปิดให้ทางฝั่งบิลเบาต่อที่ จุดเจ็ดห้า นะครับแล้วก็ราคาสองไหลลงมาอีกหนึ่งกิกหรือครึ่งเมตรส่วนกำแพงสูงต่ำที่สองเมตรยี่สิบห้าถึงสองเมตรครึ่งแล้วฝั่งของเจ้าบ้านเรโอเนซ่านะครับผมฟอร์มตอนนี้พวกเขาค่อนข้างที่จะน่าเป็นห่วงเลยนะครับ ผลงานสามนัดล่าสุดมานี้ยังหาชัยชนะไม่เจอเลยนะฮะแต่ว่าสองนัดล่าสุดของพวกเขานะครับก็สามารถยันเสมอสองครั้งรวดไม่ว่าจะเป็นการเปิดบ้านเสมอกับทางด้านของโซซดาดบีไปนะครับที่ หนึ่งหนึ่ง และนัดล่าสุดก็เพิ่งบุกไปยันเสมอกับทางด้านของอานาล่า ซี เอฟ มานะครับที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งซึ่งวันนี้นะฮะพวกเขาต้องเปิดบ้านจากทางด้านของบิลบอนะครับผมที่ฟอร์มตอนนี้ถือว่าหนักกว่าเลยนะครับผลงานของนัดล่าสุดจากทุกรายการวันนี้ยันเสมอกันถึงสามครั้งแล้วก็แพ้ไปอีกหกครั้งนัดล่าสุดของบิลบอนะครับผมก็เพิ่งโดนหน้าของบาซ่านะครับผมรูปคมมาที่ห้าประตูต่อศูนย์เลยครับและการที่พวกเขาต้องออกไปยังกับทีมที่เป็นรองกว่าแบบนี้นะครับผมก็มองว่าพวกเขาน่าจะเค้นฟอร์มเก่งมาได้นะครับสำหรับคู่นี้นะครับผมขอต่อหน้าของบิลบอลไว้ที่ครึ่งเมตรนะฮะ และเป็นไงบ้างผมหกคู่ที่ผมหยิบมาฝากในวันนี้หวังว่าน่าถูกใจทุกท่านนะครับและก็สำหรับหกคู่ที่ผมหยิบมาฝากเดี๋ยวผมสรุปให้ฟังเหมือนเช่นเคยนะฮะสำหรับคู่แรกผมรองไม้หน้าของนิวคาสเซิลไปที่จุดเจ็ดห้านะครับคู่ที่สองต่อสตุ๊ตการ์ตไปอีกครึ่งเมตรคู่ที่สามต่อดอร์ทมุนด์ที่หนึ่งเมตรยี่สิบห้าและคู่ที่สี่ต่อเรโวซินิปอปาคู่ที่ห้ารองหลักของคนที่หนึ่งเมตรครึ่งและคู่สุดท้ายคู่ที่หกนะครับผมต่อบิลบอลไปนะฮะที่ครึ่งเมตรเลยนะครับ แล้วก็ก่อนจะไปเคียงกันไปนะครับผมอย่าลืมว่าห้องอาหารของเรานะฮะมีกิจกรรมทายสกอร์ทุกวันนะครับสามารถพิมพ์สองทีมไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะฮะแล้วก็อย่าลืมนะครับแคปหลักฐานส่งมาที่ห้องอาหารของเรานะครับผมไม่ว่าจะเป็นการกดลิงก์ใต้ description หรือว่าคอมเมนต์นะครับผมก็แปะลิงก์ไว้ข้างล่างเรียบร้อยแล้วนะครับหรือว่าถ้าหากท่านใดสงสัยอะไรยังไงเกี่ยวกับกติกานะครับก็สามารถทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมเลยนะครับที่ห้องอาหารของเรานะฮะเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและผมก็ขอฝากท่านอีกหนึ่งอย่างนะครับช่วยผมกดไลค์กดติดตามช่องด้วยนะครับอย่างน้อยก็จะเป็นแรงใจให้ผมการทำงานนะครับผมอย่างไรสำหรับวันนี้ตัวตึงขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับและเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะฮะอย่างไรสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ